เรื่องย่อละคร ร้อยเล่ห์มารยาตอนที่สอง รามินเริ่มเข้ามาตรวจบัญชีบริษัทของพิชาหรือเอม ทำให้เอมรำคาญใจมาก ขณะที่รามินมีความรู้สึกดีๆที่ให้กับเอมมาตลอด คอยสอดส่องคอยช่วยเหลือ และเป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจให้เอมในทุกๆเรื่อง แม้ตอนแรกเอมจะรำคาญใจหงุดหงิดใจ แต่แล้วเอมก็มองเห็นความจริงใจของรามิน เพราะการช่วยเหลือครั้งล่าสุดกับงานอีเวนต์ของลิขิต ซึ่งเจสุนีคอยช่วยผลักดันแต่เกิดผิดพลาด เพราะรัญญาต้องการสั่งสอนเอม โดยให้ปานแก้วมาร่วมป่วนงาน จนงานวุ่นวายไปหมด เอมเข้าใจว่าเป็นความผิดพลาดของทีมงาน แม้เอมจะโมโหมากและพยายามระงับอารมณ์ แต่สุดท้ายก็ฟิวขาดปะทะกับปานแก้วอย่างบ้าคลั่ง เกือบจะทำร้ายกันรุนแรง ดีที่รามินมาห้ามได้ทันอีกครั้ง เอมยอมใจเย็นลงและกลับบ้าน แต่ก็ไปทะเลาะกับพมรหรือแม็กที่บ้านอีก ติดตามชมร้อยเล่ห์มารยา ทุกวันจันทร์อังคาร ช่องสาม กดสามสิบสามค่ะ